สารพันปัญหาการสร้างบ้านขายครับสร้างแบบไหนเจ๊งสร้างแบบไหนถึงจะขายดีวันนี้เนี่ยมาคุยกันครับ ที่เพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ทางอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับวันนี้ผมรับเกียรติจากพี่เม้งนะครับผู้เป็นผู้บริหารนะครับดูแลโครงการแนวราบเนี่ยเป็นหลักหมื่นล้านเป็นหลักแสนล้านเลยขอให้พี่เม้งช่วยนำตัวเองหน่อยนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมพี่เม้งอรรถพัฒน์ พูลสวัสดิ์นะครับ เมื่อก่อนพี่เม้งอยู่บริษัท AP ไทยมา10 กว่าปีนะครับ แล้วก็อยู่บริษัท SCS 10 กว่าปี ปัจจุบันนี้ไปดูโครงการพูลวิลล่าที่ภูเก็ตตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา เราทำโครงการมาทั้งหมดเป็นหมื่นล้านทำทั้งบ้านตั้งแต่ หลักไม่กี่ล้านจนถึงหลักร้อยล้าน
ก็เรียกว่าทำมาหมดแล้วนะครับและปัญหาการสร้างบ้านขายเนี่ยพี่เม้งน่าจะเจอมามากมายมหาศาลนะครับคำถามแรกครับพี่ครับทำไมบ้านถึงขายไม่ได้
เพราะว่าบ้านที่ทำไม่ตรงกลุ่มลูกค้า นะครับ ถามว่าเพราะอะไรคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้า ไม่ใช่บริษัทมหาชน เรามักจะไม่ได้ทำข้อมูล Marketing Survey พอไม่มี Marketing Survey สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราไม่ค่อยรู้ข้อมูล เราเลยเลือกวิธีดูข้างเคียง โครงการอื่นที่ทำอยู่ทำขายแบบไหนราคาเท่าไหร่ก็คัดลอกกันมาซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้จะเป็นปัญหา จริงแล้วที่เขาขายได้เพราะอะไรเราไม่เคยรู้ แต่ถ้าเขาขายไม่ได้เพราะอะไรเราก็ไม่รู้อีกจริงไหมครับ นี่คือปัญหาหลักที่เราเจออยู่ปัจจุบันครับ
ไม่ทำ marketing survey นะครับหรือว่าลงทุนน้อยไปหน่อยเกี่ยวกับมันนะครับทำไมค่าใช้จ่ายถึงบานปลาย
ใช่ครับใช่ครับ ที่ค่าใช้จ่ายบานปลายส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าการออกแบบการควบคุมต้นทุนแต่แรก ทีมที่ทำเนี่ยอาจจะประสบการณ์น้อย แต่ใช้วิธีการประมาณการคาดว่าใช้พื้นที่ก่อสร้าง สมมุติว่า200 ตารางเมตร เห็นเขาทำกันหลังละ5 ล้าน 3 ล้าน ก็เลยใช้วิธีประมาณการว่า ค่าก่อสร้างตารางเมตรละ 15,000 20,000 หรือว่า 25,000 พอประมาณการเสร็จไม่รู้จริงๆว่าที่ดินตัวเองเนี่ยต้องต่อเข็มยาวเท่าไหร่ นะครับหรือว่าเป็น บ้านที่ไม่ต้องต่อเข็มบางจังหวัดที่เป็นฐานแพ กรณีแบบนี้อาจทำให้ต้นทุนที่ประมาณการไว้ผิดพลาดได้
ครับ
นี่ยกตัวอย่างเห็นคร่าวๆนะครับฉะนั้นการที่ทีมประมาณราคาทีมวิศวกรที่ไม่มีประสบการณ์ หรือไม่ทำข้อมูลการสำรวจที่ดินก่อน ไม่จะทำให้การก่อสร้าง ต้นทุนผิดไปเสมอครับ
ครับแล้วที่ดินแบบไหนที่ควรหลีกเลี่ยงครับติดนู่นติดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเป็นรายใหม่ที่เพิ่งทำแนะนำว่าที่ดินที่ติดแม่น้ำนะครับที่ดินที่เป็นภูเขาอย่างในภูเก็ตพวกนี้สำหรับรายมือใหม่คุณแนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงก่อน
ทำไมครับ
เพราะว่าถ้าที่ดินริมแม่น้ำเนี่ยสำคัญสุดคือเสาเข็มอาจจะลึกมากกว่าปกติ ต้นทุนค่าก่อสร้างเขื่อนสำหรับกันดินเพื่อให้ดินพังทลายจะสูงมาก
ครับ
ในขณะที่ภูเก็ตเองเนี่ยที่ดินที่เป็นภูเขาเรามักจะพบว่าต้องทำกำแพงกันดิน ส่วนจะสูงหรือสูงน้อยสูงมากแล้วแต่ ว่าที่ดินที่เราซื้อมาเป็นลักษณะแบบไหน
อืม
ต้นทุนพวกนี้คือต้นทุนหลักที่ทำให้ราคาขายบ้าน ผันผวนครับ
อ่า
ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมากนะครับ
ถ้ามือใหม่ต้องระวังเลยอย่าไปซื้อตามนั้นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
แต่ถ้ามือเก่าแล้วสบายแล้วคำนวณถูกนะครับแล้วจุดตายอะไรที่แบบว่าผู้ประกอบการเนี่ยชอบเผลอเลอลืมไม่ค่อยสนใจแต่ว่าเจอทีไรเนี่ยโอ้โหเละทุกทีเลย
สบายแล้ว การไม่ลงดีเทลค่าวัสดุ
วัสดุ
ใช่ครับถามว่าเพราะอะไรเช่นเห็นเขาปูกระเบื้องสวยไปดูของเขามาแต่ไม่ค่อยมีข้อมูลว่าเขาใช้ยี่ห้ออะไร
อืม อ่า
เห็นสวยหรือว่ามีเซลล์มาแนะนำให้ใช้สินค้านี้ แต่ว่าไม่เคยควบคุมต้นทุนของตัวเอง ก็เลยเลือกซื้อสินค้าไปเรื่อย
อืม
พอหลายสินค้าหนึ่งหลัง มูลค่าอาจจะไม่เยอะอย่าลืมนะครับเราทำหมู่บ้านหนึ่งหลังที่ไม่สูงแต่ว่าหลายหลังเนี่ยมันทำให้ต้นทุนสูงขึ้น
อืม
โอกาสในการที่จะทำต้นทุนต่อตารางเมตรไม่ดี
อืม
ทำให้ราคาขายผิด
อืม
สุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่าเป็นราคาขายที่เกินราคาลูกค้ารับได้สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีคือลูกค้าจะไม่รับราคาแต่ลูกค้าอยากได้บ้านไหมอยากได้แต่ลูกค้าอาจจะต่อราคานั้นต่ำทำให้การขายกำไรไม่มีครับ
อืม อืม อืม
สิ่งที่เราพบเจอแบบนี้บ่อย
เรื่องของราคาวัสดุนะครับต้องลงรายละเอียดนะครับทำส่วนกลางใหญ่ๆหรือว่าทำตัวบ้านให้มันคุ้มๆได้พื้นที่เยอะๆดีครับ
ใช่ครับ ในมุมมองของผู้ประกอบการก่อน
ครับ
การทำส่วนกลางใหญ่สวยงามและดีเนี่ย
อืม
มันส่งผลต่อมุมมองในการขาย
อืม
คือดูโครงการดูใหญ่และสวยงามนะครับและตอนที่ลูกค้ามาครั้งแรก จะรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองจะได้เนี่ย มันดูยิ่งใหญ่ ก็การซื้อก็อาจจะไม่ ง่ายขึ้น
อืม
ในทางกลับกันในฐานะผู้บริโภคหรือว่าลูกค้า สิ่งที่ตามมาในระยะยาวคือ อีก3 ปี 5 ปีข้างหน้าหรือ10 ปีแล้วแต่ มันคือสิ่งที่เราต้องมีค่าใช้จ่ายหมู่บ้าน ต้องมาซ่อมแซมมัน
อืม
งั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยการที่เราจะเป็นผู้ซื้อ และเราสนใจว่า สโมสรใหญ่ซุ้มใหญ่ สวยงามถูกต้องแต่ว่าในระยะยาว อาจจะไม่ค่อยเหมาะ
อืม
ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบจ่ายค่าส่วนกลางเยอะๆนะครับไม่เหตุผลหนึ่งที่ต้องพิจารณาครับ
ครับถ้าทางเข้าเนี่ยเป็นภาระจำยอมที่เขาเข้าโครงการแล้วได้เราได้เนี่ยครับน่าซื้อไหมฮะหรือว่าต้องกังวลอะไรครับสำหรับคนที่แบบซื้อ
จริงๆ จริงๆเรื่องพวกนี้ไม่ต้องกังวลหรอกครับเพียงแต่ว่าถ้าในการซื้อ ของผู้ขาย สามารถจดจัดสรรได้
อืม
เรื่องแรกคือกฎหมายผ่านก่อน แสดงว่าโครงการนี้ถูกต้อง
อ๋อ
ถูกต้องหมายถึงว่าภาระจำยอมเนี่ยยินยอมให้โครงการเราสามารถใช้ทางได้
อ่า
แสดงว่าบ้านเรามีทางเข้าออกชัดเจน
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าซื้อแล้วออกไม่ได้ นี่เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองคือถ้าเราสนใจควรดูว่าขนาดถนนที่เราเข้าเนี่ย มันรู้สึกว่าเล็กหรือใหญ่พอไหม
อืม
มากกว่าเช่นสมมติว่าโครงการเช่น มีภาระจำยอมแต่บ้านหลายร้อยหลัง
อืม
แต่ขนาดถนนเนี่ยมีขนาดเล็กมาก
อืม
เราต้องคิดว่าตอนเช้าเวลาทุกคนไปทำงาน
อืม
เรากังวลไหมว่ารถจะติดหรือแน่น หรือว่าทุกคนกลับบ้านตอนเย็น ส่วนใหญ่ก็ตอนเช้าน่ากังวลมากกว่าครับ
อืม
งั้นหลักการคือภาระจำยอม ไม่น่ากังวลถ้าโครงการขออนุญาตจัดสรรได้แต่เราควรดูว่าโครงการที่เราซื้อเนี่ยมีขนาดเยอะแค่ไหน
อืม อืม
ถ้าขนาดถนนมันใหญ่เพียงพอ
อืม
ผมเชื่อว่าเนี่ยเราอยู่อาศัยได้ก็ซื้อนะครับ
ที่ดินราคาแพงติดถนนใหญ่กับราคาถูกลงมาติดถนนซอยพี่เม้งมองไงบ้างครับ
ในมุมของผู้ประกอบการเนี่ยการมีที่ดินถนนใหญ่แน่นอนเขาเรียกว่าทำเลดี
อืม
สามารถสร้างโครงการราคาสูงได้
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยถนนซอยที่มีที่ดินอยู่เนี่ยก็ทำได้เช่นกันแต่ ยกตัวอย่างสมมติว่าต้องขายบ้านหลัง10 ล้าน
อืม
แน่นอนครับที่ดินที่อยู่ถนนเมน บ้านอาจจะขนาดเล็กหรือว่าที่ดินเล็กกว่า
อืม
เพราะว่าแลกมาซึ่งราคาที่ดินที่สูงกว่า
อืม
แต่ถ้าเข้าซอยมาสักหน่อยแต่มันไม่ไกลมากบ้านอาจจะที่ดินใหญ่
อืม
หรือบ้านใหญ่ อันนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราเช่นสมมติว่าเราเป็นคนที่มีลูก2 คนหรือ3 คน
อืม
เราต้องการบ้านใหญ่เราอาจจะต้องยอมเข้าในซอยเพราะว่าถ้าเราซื้อที่ดินติดถนนใหญ่ เราสมมติเราซื้อได้แต่บ้านก็ราคาสูง
อืม
นะครับในขณะเดียวกันถ้า โครงการในถนนย่อยแต่เข้าลึกมากอันนี้ต้องพิจารณาที่ตัวเราเป็นหลักว่า
อืม อืม
เราอยากผ่านเข้าถนนซอยไกลขนาดนี้ไหม ซึ่งบางคนอาจไม่ชอบรู้สึกว่ามันเปลี่ยว
อืม
หรือไม่ปลอดภัยอันนั้นก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ต้องดูครับ
การซื้อที่ดินโครงการอื่นมาพัฒนาแบบเขาขายที่แปลงใหญ่ๆในโครงการเขาเลยอันนี้น่าทำไหมครับ
พี่คิดหมายถึงว่าซื้อโครงการที่ จัดสรรแล้ว
ใช่ครับก็เหมือนมาว่าเป็นโครงการ คือเหมือนสักเจ้าหนึ่ง เขารู้สึกว่าอยากทำแค่เนี้ยที่หลังๆไม่ทำแล้วขายเป็นอีกโครงหนึ่ง
ขอแยกเป็น2 กรณีกรณีแรกคือเขาแบ่งขายบนที่ดินเปล่า
ครับ อ่า
อันนี้เข้าพัฒนาถ้าราคาที่ดินได้ feasibility ผ่าน
อืม
อันนี้ทำได้ผมคิดว่า คง ลงทุนได้ครับ
อืม
แต่อีกกรณีหนึ่งคือโครงการที่ขายไปแล้ว
อืม
และมีการก่อสร้างบ้านแล้ว
ครับ
มีใบอนุญาตจัดสรรแล้วซึ่งโครงการแบบนี้ผมเคยทำ
อืม
ครับคือไปซื้อโครงการเก่าที่เรียกว่าอาจจะทิ้งร้างแล้วส่วนหนึ่ง
อืม
แต่มีใบอนุญาตจัดสรรเรียบร้อยแล้วด้วย ซื้อเสร็จ มีกระบวนการต้องมาทำยกเลิกจัดสรรเดิมก่อน
อืม
มันก็จะกลับสู่กระบวนการที่ดินเปล่า นี่คือสภาพที่ดินนะครับแต่ถ้าบ้านบางส่วนมีการขายไปแล้ว
อืม
และถือกรรมสิทธิ์อยู่ ก่อนซื้อที่ดินควรต้องทำ2 อย่างคือ 1 เตรียมเรื่องการยกเลิกจัดสรรที่ดินเดิม 2 เจรจาลูกบ้านที่ซื้อไปแล้วให้เรียบร้อย
อืม
ในการขอซื้อคืนกลับมาเป็นกรรมสิทธิ์ก่อน ส่วนใหญ่เรื่องพวกนี้ถ้าเป็นบริษัทใหญ่เรามักจะขอให้นายหน้าช่วยดำเนินการ จนทุกคนขายที่ดินขายบ้านคืนแล้ว ถือว่าไม่มีกรรมสิทธิ์ของผู้คนอื่นแล้ว
อืม
เราถึงกลับไปซื้อที่ดินแปลงนี้ แล้วก็เอามาทำจัดสรรใหม่ ซึ่งอันนี้ต้องสำคัญคือต้นทุนค่าก่อสร้างจะสูงขึ้น
อืม
เพราะว่ามันมีบ้านเดิมต้องทุบทิ้งนะครับ
อ่า โหอันนี้ยากเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ซื้อข้างนอกน่าจะสบายกว่า
อันนี้อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จำเป็นเพราะว่าบางทีที่ดินที่ได้มาแบบนี้มีราคา ไม่สูงมาก
อืม
เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราต้องลงทุนในการทุบบ้าน หรือซื้อบ้านคืนแต่พัฒนาใหม่แล้วเป็นทำเลที่ทำราคาบ้านขายได้แพงขึ้น
ครับ อืม
ถ้าสมมุติว่ามันคุ้มกัน ในกรณีแบบนี้เราอาจจะทำซึ่งผมทำมาแล้วครับ
อืม ครับโอ้เยี่ยมเลยครับ ตอนพูดถึงเซลล์บ้างครับเซลล์ เลือกเซลล์ยังไงดีครับหัวเฮงนี่เกี่ยวไหมฮะหรือว่าต้องพูดจาฉอเลาะหรือยังไงบ้างครับ
เอาพูดแบบไม่มีหลักการก่อนนะ อย่างน้อยเนี่ยคนเราเนี่ยเข้ามาเจอกันเหมือนพี่เม้งมาเจอคิม
ครับ
สิ่งแรกคือ บุคลิกภายนอกคิมเป็นคนดูน่าเชื่อถือ
อ่า
นะครับ แล้วเป็นคนพูดจาเชื่อถือได้ เซลล์ก็เช่นกันครับ น้องเป็นเซลล์ น้องเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่เราใช้เซลล์ที่เป็นผู้หญิง บุคลิกของเขา รูปร่างหน้าตา คือนั่นคือ first impression ที่ลูกค้าเข้ามาโครงการแล้ว เจอบุคคลที่บุคลิกดี หน้าตาดีมาต้อนรับในการที่ขายบ้าน
อืม
ผมเชื่อว่าอันนี้คือ touch point แรกที่ลูกค้าเจองั้นการเลือกเซลล์เนี่ยสิ่งแรกคือ คุณดูเรื่องบุคลิกเขาด้วย
อืม
นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวเรื่องการที่พูดว่าน้องคนนี้รูปร่างไม่ดีเลยไม่เลือกไม่ใช่ครับ บางคนเนี่ยความมั่นใจบุคลิกเขาชัดเจน คนบางคนเนี่ยสามารถ present ขายบ้านได้ดีกว่าคนที่สวยมากๆด้วยครับ แต่ว่าเรื่องพวกนี้ต้องใช้การสัมภาษณ์แล้วก็ให้คำถามกับเขา ซึ่งเป็นสำคัญมาก
อืม ครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับทำไมต้องเป็นผู้หญิงเนี่ยฮะผู้ชายนี่แบบถูกกดขี่นะครับเนี่ยไม่มีเซลล์ผู้ชายเลยฮะ
<laughs> จริงๆก็แต่ผู้ชายก็มีครับ แต่ว่าโดยหลักการแล้ว โดยจิตวิทยาของมนุษย์เนี่ย ผู้หญิงที่เขาพูดคุยเนี่ย ลักษณะของเพศเขาเป็นความอ่อนน้อม
อืม
นะครับ การพูดจาสุภาพอ่อนน้อมเนี่ย มันช่วยทำให้การซื้อขายหรือว่าการเจรจาการซื้อขายมันทำให้บรรยากาศมันดูดีขึ้น
อืมครับ
นะครับ ด้วยน้ำเสียงด้วยกิริยาท่าทางที่เป็นลักษณะของผู้หญิง
อืม
งั้นการที่มีเซลล์ผู้ชายผิดไหมไม่ผิดหรอกครับ
อืม
แต่ท่านก็ขายบ้านได้ แต่ว่าพอเราเป็นผู้ประกอบการเนี่ย
อืม
ผมเองก็เคยมีเซลล์ผู้ชายนะแต่ว่าพอเราทำงานไปเรื่อยๆเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือ
ครับ
มันคือ first impression
อืม
สมมติเดินเข้ามาเจอกัน มันคือการน้อมน้อมหรือว่าความสุภาพหรือความอ่อนโยน
อืม
ผู้หญิงเนี่ยช่วยได้เยอะครับ
ครับ อายุของเซลล์นะครับผมเห็นบางโครงการก็เซลล์มีอายุเลยก็คือมีแต่เซลล์มีอายุเลยก็มี นะครับบางโครงการก็เด็กเลยแบบเด็กจริงๆกับสวยๆเช้งๆก็มี จะเลือกเซลล์อายุเยอะหรือน้อยนี่คิดยังไงบ้างครับ
ในโครงการหนึ่งนะครับ เราไม่ควรจะต้องมีเซลล์ที่เป็นน้อง junior อายุน้อย
อืม
ทั้งหมด ถามว่าเพราะอะไร การขายเนี่ยมีกลยุทธ์เยอะ
อืม
ต้องใช้ทักษะเยอะงั้นในโครงการหนึ่งเรามักจะมีคนที่เป็น manager หรือ senior อยู่หนึ่งคน
อืม
แล้วน้องที่เป็น junior ที่อาจจะจบใหม่ก็ได้นะครับ เข้ามาให้พี่คนนี้สอนหรือ training
อืม
ให้เขาเข้าใจเรื่องวิธีการ negotiate หรือการต้อนรับลูกค้า
อืม
ทุกอย่างต้องใช้คนที่มีประสบการณ์สอนก่อน
ครับ
นะครับ แต่ว่ามันจะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ 1. เด็กได้เรียนรู้ 2 คือการสร้างคน
อืมอืม
ที่ขึ้นไปเป็น senior เป็น manager ต่อไป
อืม
จากคนรุ่นต่อรุ่น ซึ่งสำคัญในองค์กรที่ต้องมีคนพวกนี้อยู่
ครับ
ฉะนั้นการที่มีเซลล์สวย แต่ว่าน้องไม่มีประสบการณ์ อันนี้ความเสี่ยง
อืม
ยกตัวอย่างครับ สมมติว่าเราขายบ้านหนึ่งหลัง
อืม
แต่ว่ามีโปรโมชั่นแถมแอร์10 เครื่องสมมติ
ครับ
บ้านใหญ่หลายร้อยหลายสิบล้าน แต่ว่าถ้าสมมติว่าน้องไม่มีประสบการณ์ บอกจำนวนผิดไป
อืม
สมมติว่าบอกขาดบอกเกิน
อืม
ทุกอย่างมีผลต่อลูกค้าหมด
อืม
ซึ่งเมื่อเกิดจะเกิดกรณีลูกค้าร้องเรียนหรือเคลมบริษัทได้
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้คนที่มีทักษะคอยสอนน้องอยู่
ครับ
ในขณะเดียวกันคำถามที่สองที่คิมถามว่า ทำไมบางโครงการมีเซลล์ที่ดู senior
อืม
นะครับอยู่ ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งอาจจะมีปัจจัยเช่น ในโครงการนี้อาจจะมีน้องบางคนที่เป็น junior ไม่มาสมัครก็ได้ หรือว่าบริษัทมีพนักงานจำกัด
อืม
นะครับ แต่ว่าการมี
อืม
senior เยอะๆเนี่ยก็มีข้อดี สมมติลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ย เขาเรียกว่าใช้ความเก๋า
อืม
ในการปิดการขายได้ง่าย
อืม
นะครับ อันนี้อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่บางบริษัทอาจจะชอบที่เลือกใช้เซลล์มีประสบการณ์เยอะๆมากกว่าครับ
อีกอันครับอยากให้เลือกถ้าให้แบบว่า weight น้ำหนักระหว่าง Marketing กับเซลล์เลยจะต้องลงทุน invest เนี่ยมองไงบ้างครับ
คำถามนี้มีสองอย่างหนึ่งลงทุนยังไง ต้องลงทุนทั้งคู่
อืม
แต่สองคือสองคนนี้มีช่วงเวลาที่ลงทุนต่างกัน
ครับ
แล้วก็ช่วงเวลาที่ลงทุนเหมือนกัน ต่างกันคืออะไร ช่วงแรกเนี่ยโครงการยังไม่สร้าง เราต้องทำ marketing survey ก่อน
อืม
นั่นแสดงว่าเซลล์ยังไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
ช่วงนี้หลักการลงทุนกับ marketing จะเยอะ
อืม
เพื่อให้ได้ข้อมูล ให้ได้ผลลัพธ์ที่ก่อนที่เป็นสินค้า
อืม
เป็นยังไงครับพอผ่านจุดนี้มาแล้วคือก่อสร้าง โอเคนี้ผ่านไปอาจสร้าง10
อืม
เดือน 12 เดือน นั่นแหละ พอถึงจุดนี้แหละ ต้องลงทุนกับเซลล์
อืม
แต่ว่าลงทุนกับเซลล์โดยมี marketing อยู่ด้วยเพราะอะไรหนึ่ง เราต้องให้ marketing ช่วยบอกว่าทำไมเราถึงสร้างโครงการนี้เพราะอะไร
อืม
ที่มาของมันคือ storytelling
อืม
ทำไมถึงซื้อที่ดินแปลงนี้เพราะอะไร ทำไม product ถึงเป็นบ้านสามแบบแบบนี้เพราะอะไร ต้องเล่าให้คนที่เพิ่งมา
อืม
ตอนที่โครงการเริ่มสร้างเสร็จ
อืม
ก่อนจะขายก็คุณได้รู้ว่าของสินค้าสามอย่างนี้ มีที่มาจากอะไร
อืม
ลูกค้าสามคนนี้เป็นแบบไหน และลูกค้าส่วนหนึ่งที่จะมาซื้อจะมาจากไหนบ้าง
อืม
นี่คือสิ่งที่ marketing ต้องทำต่อ
ครับ
เมื่อเซลล์ได้ข้อมูลแล้ว ได้สเปคสินค้าแล้ว ได้ทุกอย่างที่เป็นบ้านแล้ว เซลล์มีความรู้แล้ว ทีนี้แหละ ตอนนี้เราลงทุนกับเซลล์
อืมครับ
แต่ว่าตอนที่ลงทุนกับเซลล์ระหว่างนี้ marketing ต้องอยู่ด้วย เพื่อคอยดูข้อมูลที่เซลล์รับมาจากลูกค้า
อืม
คอยดูปรับโปรโมชั่น หรือแก้ไขตลอดเวลา หรือ เป็นข้อมูลที่บอกว่าเซลล์ไปเมื่อก่อนว่า ลูกค้าบ้านสามหลังมาจากไหน เป็นลูกค้าที่เขาทำ survey มาตอนแรกก่อนขึ้นโครงการตรงกลุ่มหรือไม่
อืม
ถ้าตรงก็ดีแสดงว่าการขายได้เข้า track แต่ถ้าไม่ตรงจะปรับกลยุทธ์ยังไง
อืม
นี่คือสิ่งที่ marketing ต้องทำงานกับเซลล์ นะครับ
ครับ
งั้นถ้าถามพี่แบงค์คือสองช่วงเวลาสำคัญคือหนึ่งข้อมูลแรกที่ marketing ต้องทำคือ ต้องแม่นเรื่องก่อนขึ้น product
อืม
ข้อสองคือการถ่ายทอดข้อมูลชัดๆให้เซลล์เพื่อจับลูกค้าถูกกลุ่ม
อืม
นี้ตอนนี้พอเซลล์ทำงาน marketing ทำงาน ใช้คำว่าช่วงเวลาที่เหมือนกันคือ พอเซลล์ขายของ marketing มีหน้าที่ทำสื่อ
อืม
เพื่อให้บ้านนั้นส่งถึง audience ของเราให้ถูกคนเพื่อเรียกลูกค้ามาให้เซลล์ปิดจบการขายครับ
อืม อืม
มันถึงมีช่วงเวลาที่ต่างและเหมือนด้วยเหตุนี้ครับ
อืมครับ ต่อไปครับ ห้องตัวอย่างเนี่ยบ้านตัวอย่างเนี่ยต้องลงทุนมากขนาดไหนครับ
จริงๆนะครับ เวลาเราจะขายของเนี่ย ต้องพาลูกค้าฝันกัน
อืม
พามาถึงปุ๊บพาบินขึ้นฟ้าเลย
<laughs>
นะครับงั้นบ้านมาตรฐานที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันคือบ้านเปล่าๆ
อืม
แต่ว่าเราต้องสร้าง inspiration ให้ลูกค้า เข้ามาถึงนี่นะ นี่คือห้องรับแขก ห้องทานข้าวนะทานได้กี่คน
อืม
ถ้าพี่มีลูกสี่คน ห้องจะมีอะไรบ้าง มีลูกสามคนมีอะไรบ้าง ถ้าพี่ครอบครัวใหญ่จอดรถได้กี่คัน
อืม
งั้นการตกแต่งภายในห้องเนี่ย เราบางทีเราเพราะว่าทำไมต้องห้องนี้เป็นห้องลูกชาย ห้องนี้ห้องลูกสาวเอาพี่ลูกค้ามีแต่ลูกสาว
อืม อืม
เข้าใจครับ แต่วันนี้คือบ้านตัวอย่าง
อืม
แต่ลูกค้าซื้อจริง ก็แต่งห้องลูกสาวสองห้องแทนนี่ ไม่ยากอะไรแต่มันสร้าง
อ่า อืม
inspiration ว่าอ๋อนี่คือมุมที่ลูกนั่งอยู่เรียนหนังสือ มุมนี้ลูกเล่นเล่นเกม
อืม
มุมนี้คือลูกนอน
นะ อ๋อ
มันทำให้เดินเข้าไปในบ้านได้เห็นกิจกรรมของครอบครัว
อืม
พอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บสิ่งเกิดคือ เรามี inspire แล้วว่าบ้านหลังนี้ถ้าเราซื้อ เราจะทำตรงไหนให้ลูก
อืม
ทำให้ภรรยาหรือทำให้สามี สิ่งเหล่านี้คือการสร้าง inspiration เป็นหลัก พอลูกค้าเดินไปดูบ้านมาตรฐานเสร็จ แน่นอนนะครับ บ้านเปล่า
อืม
มันไม่เห็นอย่างที่เราเห็น
อืม
แต่เขารู้แล้วว่าเดินมามุมนี้ของบ้านอ๋อตรงนี้คือครัว ตรงนี้คือห้องรับแขก
อืม
และตรงนี้คือห้องลูกเรา
ครับ
พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเขาตัดสินใจง่าย
อ่า
ครับ
ครับ ต่อไปถามเรื่องของราคาบ้างครับตั้งราคายังไงไม่ให้ขายหมู
ราคาไม่ขายหมูเนี่ย
อืม
คนทั่วไปเวลาเราทำโครงการนะครับผู้ประกอบการส่วนใหญ่ หรือแม้กระทั่งรายใหญ่เหมือนกัน หลักๆเราดูต้นทุนเราก่อน
อืม
ต้นทุนคืออะไรที่ดินค่าพัฒนาสาธารณูปโภคและค่าก่อสร้างบ้าน
ครับ
3ตัวนี้คือปัจจัยหลัก
อืม
นะครับแต่ว่าค่าการตลาดก็มีเพิ่มเข้ามานะครับ
อืม
พอเรามี3ตัวหลัก พอเรามี cost เรียกว่า cost เราตั้งจาก cost เป็นราคาขาย
อืม
นั่นคือ basic สุด
ครับ
ซึ่งส่วนหนึ่งคือหลักการ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ เวลาก่อนที่จะถึง จุดนี้ได้ marketing ไปทำ survey มาแล้ว
อืม
ที่ราคาสมมุติว่า 20,000 บาทต่อวา
อืม
ทำบ้านหลัง50 วาขายเท่าไหร่60 วาขายเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องทำสินค้าจากลูกค้าที่เราคาดว่าจะมาซื้อ
อืม
ถ้าตอนแรกเราแม่นพอ ตอนที่ทำสินค้าจาก cost มันจะบอกเลยว่าวันที่เราซื้อที่มาคือหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าที่ 20,000 ต่อวาก็ต้องซื้อ 20,000 แต่สินค้ามากกว่าที่เราเลือกจะลง
อืม ครับ อืมครับ
เช่นบ้าน50 วา200 ตารางเมตร
อืม
สมมตินะครับ เราปูเบื้องตารางเมตร 2,000 เข้าไป
อืม
แต่โครงการหนึ่งคู่แข่งปูตารางเมตรละ900 1,000
อืม
แค่อย่างเงี้ยในบ้านพื้นที่เท่ากัน
อืม
ราคาเราก็สูงแล้ว
อืม
งั้นการเลือกสินค้าให้เหมาะสม ในการที่ต้องทำเนี่ยจึงเป็นต้องดูรายละเอียดเรื่องคอร์สเป็นหลัก
อืม
แต่ทำไมไม่ขายหมูเช่นสมมติว่าตัวอย่างสมมติบ้าน4 ล้าน 5 ล้าน 6 ล้าน จาก cost นะครับ
อืม
แต่ข้อมูลจากการตลาดบอกว่าลูกค้าแถวนี้รับได้ถึง7 ล้านหรือว่าบวกลบ เราก็ต้องตั้งราคาเผื่อก่อนขาย
อืม
วันที่ขายจริงลูกค้าต่อเราเองเรื่องนี้เป็นเหมือนไสยศาสตร์
อืม
นะครับพูดไปก็เหมือนไสยศาสตร์แต่ลูกค้า10 คนเดินเข้ามาเห็นของชิ้นเดียวกันจะบอกราคาบ้านเราสมมติเราตั้งราคาขาย4
อืม
ล้าน 5อาจจะลูกค้าตั้ง 4-5 คน
อืม
4 ล้านได้ไหม4 ล้านได้ไหม4 ล้านได้ไหม บางทีสมัยทำงานใหม่ๆลูกค้าพวกนี้รู้จักกันไหมเนี่ย
อืม
มันเรื่องน่าขำรู้จักกันไหมเนี่ยเพราะอะไร ต่อราคาเท่ากันแต่มันเกิดขึ้นจริง
อืม ครับ
งั้นเวลาเราทำตรงนี้เสร็จถ้าไม่ขายหมูหนึ่งต้องตั้งราคาเผื่อต่อ
อืม
แล้วเราจะเห็นราคาที่จบเอง ตอนที่เราเทสนะครับแต่อีกอย่างนึงสำคัญคือตำแหน่งแปลงพี่คิม
อืม ครับ
แปลงหน้าสวน
อืม
ติดกับเฮาส์
ครับ
สวยเลยไม่มีหน้าบ้านบังคับเลยชนกันเลย
อืม อืม
ไปขายราคาเท่าบ้านแปลงซอยชนซอย
อืม
อันนี้เรียกขายหมู
อ๋อ
แปลงมุมในแถวเดียวกันแปลงมุมควรขายราคาสูงกว่าแปลงกลาง
อา
เพราะว่าเขาไม่มีอะไรใครมาบัง
ครับ
การตั้งราคากลยุทธ์การตั้งราคารายแปลง
อืม
เมื่อคิดโปรเจกต์เสร็จต้องมานั่งดูเป็นรายแปลงอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ว่าแปลงกลางสมมติว่า4 ล้านแปลงมุมอาจจะเป็น4
อืม
ล้าน 2ก็เรียกว่าค่าทำเล
อืม อ๋อตำแหน่งครับ
ครับ ใช่ถึงแม้ถ้าที่ดินค่าก่อสร้างจะเท่ากัน
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำเลไม่เท่ากัน
อืม
งั้นเขาควรมี value ค่าทำเลให้เขา
ครับ
ครับ
อืมโอเคนะครับ ถ้าทำโครงการแรกเนี่ยต้องมีเงินสดกี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่ารวมของโครงการครับ
ยกตัวอย่างครับ
ครับ
สมมติโครงการมาสักพันเนี่ย
อืม
ตอนเริ่มต้นเนี่ยคุณควรมีอยู่มือสักเกือบ200 ล้าน
อ่าครับ
ถามว่าทำไม
ครับ
ถ้าเราเป็นคนต้องทำโครงการใหญ่
อืม
ส่วนใหญ่สิ่งแรกที่ต้องทำคือถนน ซุ้ม
อืม
คลับเฮาส์
ครับ
ป้อมยาม
อืม
บ้านตัวอย่าง และบ้านมาตรฐาน
อืม
และไฟฟ้าประปา
อืม
มันจะใช้ตัวเลขมาสัก100 บวกลบ
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นช่วงแรกในการที่ลงทุนเยอะมาก
อืม
แต่นี้ไม่รวมค่าที่ดินนะครับหมายถึงที่ดินเราซื้อมาแล้ว
อ๋อนี่คือถ้ามูลค่าพันไม่มีที่ดินต้องมี200
ประมาณนี้ครับอาจจะเป็นร้อยขึ้นไป
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คนที่ทำโครงการเล็กๆเช่น9 หลัง ยกอย่างง่ายๆแบบใกล้ตัวหน่อย8 หลัง ทำแบบไม่จัดสรร อันเนี้ยอาจลงทุนแค่ค่าก่อสร้างบ้าน
อืม อืม
รั้วหน้าโครงการถนนนิดหน่อย อาจใช้เงินอยู่แค่หลัก10 ล้าน
อืม
ครับเพื่อสร้างบ้านตัวอย่าง1
ครับ
หลัง บ้านมาตรฐาน1 หลังแล้วก็รั้วโครงการแค่นี้เอง
อืม
งั้นมันตัวเลขมันจะต่างกันเยอะขึ้นอยู่ว่าเราสเกลแบบไหน
อืม
นะครับงั้นถ้าเราเป็นผู้ประกอบการรายไม่ใหญ่มาก ควรจะมีสัก 20-30 ล้าน
ครับ
เพื่อให้เกิดบ้านตัวอย่างก่อน
อืม
ให้รู้สึกว่าเข้ามาได้เห็นบ้าน
อืม
สองคือซุ้มทางเข้า และบ้านมาตรฐานพอ
ครับ
ครับ
อืม
มันจะต่างกันกับรายใหญ่ที่
อืม
ต้องทำซุ้มป้อมยามสโมสร เพื่อใช้เป็นสำนักงานขายด้วย
ครับ
อันนั้นลงทุนเยอะครับ
อืมโอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ สารพันปัญหาเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับถ้าสนใจอยากจะเริ่มต้นสร้างบ้านขายหรือว่าบางคนเนี่ยนะพี่เม้งเขาทำอยู่แล้ว9หลังนะครับอยากจะสเกลเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับอยากจะติดต่อพี่เม้งอยากจะมาเรียนต้องยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีเปิดให้ลงทะเบียนเรียนกัน
สำหรับคนที่อยากจะมาเรียนเนี่ยพี่เม้งมองว่าเขาเหมาะกับใครบ้างครับ
บอกคนที่มีที่ดินอยู่แล้วนะครับหรือว่าบางท่านมีทุนแต่อยากพัฒนาโครงการ
อืม
หรือว่าคนที่ทำโครงการอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าอยากทำสเกลให้ใหญ่ขึ้นเพราะว่าเดิมเนี่ยทำแบบไม่จัดสรร
อืม
แล้วก็ทำแบบต้องจัดสรรทำยังไง
อืม
ซึ่งการจัดสรรเนี่ยจะเป็นต้องทำให้ถูกต้อง
อืม
งั้น3 กลุ่มนี้ควรต้องเรียนแม้กระทั่งผู้เหมา ที่อยู่ในโครงการเจ้าของเดิม
อืม อืม
ให้เห็นเจ้าของขายดีอยากทำบ้างผู้รับเหมาก็มาเรียนได้ครับ
อืม
อันนี้อาจจะเป็นข้อได้เปรียบด้วยซ้ำเพราะว่าตัวเองทำบ้านอยู่แล้ว
อืม ครับ
จะง่ายขึ้นครับ
ครับงั้นก็ถ้าผู้รับเหมาหรือคนที่มีทุนคนทำโครงการอยู่แล้วก็ที่จะมาเรียนได้นะครับ
ใช่ครับ
อาจารย์เนี่ยสามารถ add ไลน์ที่ @ไลน์คิมพอปไลน์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเราสอบถามได้นะขอโปรโมชั่นกันมาได้เลยนะครับขอบคุณพี่เม้งมากที่มาชวนคุยเนี่ยเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ